สอนหาเงินออนไลน์ใน Shopee Affiliate Lazada Affiliate และ TikTok Shop Affiliate ปี สองพันยี่สิบสี่ เรียนก่อนรู้ก่อนนำหน้าใคร สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube Infinity แปดแปด นะครับเพื่อนๆ ก็อย่างที่ผมเคยคาดการไว้นะครับ ผมเป็นยูทูบเบอร์สายความรู้นะครับ แล้วก็เป็นครีเอเตอร์ใน TikTok ด้วยนะครับ ก็มีผู้ติดตามเนี่ยหลักแสน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคาดการณ์ต่างๆ ที่ผมคาดการณ์ไว้ใน TikTok หรือว่าในพื้นที่ต่างๆเนี่ยหลายๆคนจะบอกว่า เอ๊ะทำไมคุณตุ๊กเข้าใจเรื่องตรงนี้จัง เพราะว่ามันเป็นหลักการของอัลกอริทึมเนาะนะครับเฉพาะวันนี้เนี่ยใครอยากที่จะเข้ามาเรียนรู้นะครับ ตอนนี้ผมทำเป็นเว็บไซต์เรียนรู้เอาไว้ เราสามารถเข้าไปเรียนรู้ในเว็บไซต์ได้ แล้วก็คอร์สเรียนเนี่ยเป็นคอร์สเรียนตลอดชีพนะครับ ก็คือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็จะคอยให้คำแนะนำด้วย แล้วก็ตัวของเพื่อนๆเองเนี่ยก็ได้เรียนทุกเนื้อหานะครับทำไมถึงเป็นหัวข้อนี้ถึงเป็นการทำนายหน้า Affiliate เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น TikTok เอง Lazada เอง Shopee เองเนี่ยมีการปรับฟีเจอร์ต่างๆ หลายๆ แพลตฟอร์ม อย่างเช่น Shopee เองเริ่มเริ่มมีสื่อโซเชียลเป็นของตัวเองก็คือเป็นตัว Shopee Video ซึ่งตัว Shopee เองเนี่ยมี Shopee Video ซึ่งเหมือนกับพี่ติ๊กเลย นั่นแปลว่าเขาออกมาแข่งขันกันแล้วแน่นอนชัดเจน แล้วก็ตอนนี้กำลังโปรโมทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อโซเชียลสามตัวนี้นะครับ อีคอมเมิร์ซ สามตัวนี้แข่งขันกัน นั่นแปลว่าเราย่อมมีโอกาสทำตลาดได้ แต่ใครล่ะจะรู้ว่า Shopee ทำยังไง Lazada ทำยังไง TikTok ทำยังไง ที่ให้มันเป็นในรูปแบบของ Affiliate ได้ และไม่จำกัดอยู่ในพื้นที่ของแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่ง วันนี้ Affiliate Marketing เนี่ยคุณสามารถเอาสินค้าของคุณเนี่ยไปโปรโมทยังที่ต่างๆได้ ยังที่อื่นได้ ไปโปรโมทในเพจได้ ไปโปรโมทใน โอ เอ ได้ ไปโปรโมทใน YouTube ได้ ไปโปรโมทในแอปเทรดได้ ใน Twitter ได้ ใน ไอ จี ได้ ในทุกที่ได้ ซึ่งหัวข้อที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ผมทำเป็นคอร์สเรียนและสอนเอาไว้อย่างละเอียดทั้งหมด ซึ่งเพื่อนๆสามารถเรียนรู้ได้นะครับ ใครสนใจก็สามารถคลิกเข้ามาดูได้ ตรงนี้คอร์สเรียนเนี่ยนะครับเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตลอดชีพนะครับเนี่ยมีเนื้อหาเรียนหมดเลย เพื่อนๆก็สามารถคลิกเข้ามาดูได้ที่ นายตุ๊ก ดอท คอม นะครับ ก็จะมีเนื้อหาหรือว่าลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มาเรียนรู้ต่อยอดธุรกิจนะครับ และที่สำคัญคือทุกอย่างตอนนี้เนี่ยเราต้องรีบเรียนก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวพอตลาด Affiliate ตัน พวกเราก็จะเหมือนตอนที่มี TikTok เห็นไหมครับ TikTok ก็ตัน พอมาตอนนี้เนี่ยตลาด Affiliate คนเริ่มรู้แล้วว่า TikTok มีการเปลี่ยนกฎใหม่ เห็นไหมครับ พอ TikTok เป็นกฎใหม่ เราเองก็ต้องเปลี่ยนตามด้วย ไม่งั้นเราก็ตามเขาไม่ทัน ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยต้องรีบเรียนรู้นะครับ สนใจยังไงก็สอบถามหาผมได้ที่ตัว ไลน์ โอ เอ นะครับที่อยู่ใต้คลิปนี้หรือที่แสดงที่หน้าจอหรือว่าเข้าไปดูตัวอย่างเนื้อหาในเว็บไซต์ นายตุ๊ก ดอท คอม ได้เลยนะครับ ลองเข้ามาสอบถามกันนะครับ